สวัสดีครับนี่คือรายการ DGZ News ในช่วงไร้สาระมีอยู่จริง วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าคุณพงษ์จะตายเหมือนคุณเจมส์หรือไม่ เอ้าเฮียใครวะน่ะ แล้วตู้มันหายไปไหนอ่ะ
<laughs>
รถระเบิด
ตู้มันหายไปไหนอ่ะ
อะไรคืออะไรตุ้ม
ไอ้สัตว์แล้วกูบอกเอาเฮียใครวะแล้วมันก็ต้องตู้ไม่
แกแกแกตายซะ
ไอ้เหี้ยใครที่ไหนแม่งไปฆ่าเป็ดบ้านกูวะ
เฮ้ยพี่อย่ายิง เออ
ลาช็อต ใครแม่งสีม่วงวะ
ไม่ได้แอมหรอก
มันคือใครสีม่วง
เอา
อ้าวไหนแม่อืม
ยินเอ้ยอย่า
เออ อ่ากูไม่ตาย
โอ้ยอาวุธหนักอะเนี่ย
This is a พงไอ้เหี้ย minigun minigun
โอ้ย
เออ
ตายเลย
ไม่มาเลยเหรอ
เออเอ้ยใครยิง
เพิ่ม เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดไงปัน
เอ้ยเอ้ยใครยิงจากระยะไกลนะ
แกกดที่ skin กดที่ skin เดิมไง
อ๋อ
พึ่งยังไม่เล่นแป๊บนึง
อ้าววะผิดคน
สวัสดีครับ เฮ้ย ก็